ดีเจบ่าวป๋องแป๋งครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะครับ แปลงสาธิต วันนี้ครับ ผมอาจารย์ดอกเตอร์ครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ เดี๋ยว อันนี้คือเจ้าของสวนมั้ยครับ
ไม่ใช่ อันนี้คือ
อ๋อ คนที่ทำ คนที่ทำเนาะ
ใช่ คนที่
นะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ในจังหวัดอะไรครับอาจารย์เนี่ย
อันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อำเภอห้วยเม็ก บ้านคำใหญ่
บ้านคำใหญ่
ตำบลคำใหญ่
อ๋อ
อันนี้เป็นสวนของคุณจิรภา จิรพรแสงจันทร์
และ ก่อนที่จะดูเขาขุดตรงหัวมันเนี่ย ผมอยากรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นยังไงอาจารย์ ตอนแรกๆมันปลูกอะไรไม่ได้หรือ
ตอนแรกเนี่ยแปลงนี้ปลูกอ้อยเนาะ
ปลูกอ้อย
แล้วเสร็จแล้วเป็นตอสองเนี่ยมันไม่งอก
อ๋อ
ก็ตอนนั้นเขาก็มาถามผมว่า อันเนี้ยมันไม่งอกจะทำยังไง
อ๋อ
ผมบอก อุ้ย ถ้าอย่างนั้นปลูกมันดีกว่า
ปลูกมันเนาะ
เขาบอกเขาไม่เคยทำ
ครับ
ก็ไม่เคยทำ ก็แค่ทำตามระบบ ก็ให้ไถ ไถปุ๋ยก็ไม่มีเนาะตอนนั้นเนาะ
ครับ
ก็เลยให้เอาแช่ท่อนพันธุ์แล้วก็เอาลูกบอลมาฝัง
ครับ ครับ
ไร่หนึ่ง 40 ลูกเขาก็มาฝัง แต่ตอนนั้นปักไปก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็มาฝัง
ครับ
แล้วก็รอฝน รอพอฝนมาปุ๊บมันก็งอก อันนี้สมจิตก็เป็นคนบินโดรน
ครับ
เนาะ ก็เบอร์ 1 เบอร์ 2 มาบิน ตอนนั้นบวกกับฟาสต์ฟู้ดบอก
ครับ
เอาฟาสต์ฟู้ดแช่น้ำแล้วก็บวก เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ปุ๋ย ฟาสต์ฟู้ดเป็นปุ๋ย
ครับ
หลังจากที่บินโดรนไปสองเทื่อเนาะ
ครับ
โอ้ ฉีดแค่สองครั้งใช่ไหมอาจารย์ไร่นี้เนาะ
ใช่ แปลงใช่ป่ะ ทั้งหมดบินกี่ครั้ง
สองสามครั้งนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ
โอ้
บางแปลงก็สามมั่ง บางแปลงก็สอง
มัน
ครับ
แม่นบ่
มันแล้วแต่ครับ แปลง แต่แปลงครับ
ก็นั่นแหละฮะ หลังจากนั้นก็ปล่อย มันก็แตกขึ้นมาเนี่ย การพัฒนามันก็แตกขึ้นมา
ครับ และ
แบบนี้ทั้งหมดบอก
แม่นครับ
โอ้ แล้ววันนี้อาจารย์คิดว่าต้นนี้มันจะประมาณกี่โลครับ
ถ้าผมให้ทายเนี่ย ต่ำๆต้องมี 16 กิโลขึ้นไป
16 โล
ใช่
ต่อต้น ต่อหลุมใช่ไหม
ต่อหลุมครับ
ต่อเนี้ย ต่อต้นเนี่ยเนาะ
ใช่ ก็วันนั้นเมื่อตอน 5 เดือนเนาะ มายกขึ้นไปทีชั่ง
แล้วตอนนี้ปลูกได้ประมาณกี่เดือนครับ
ตอนนี้ 6 เดือนเศษ
6 เดือนเศษๆโอ้
ใช่
มันจะได้เหรอครับ 16 โล
เอาลองดูสิ
แล้วดูด้วยกันนะครับ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์บอกว่าได้ 16 โล
เนี่ย เมื่อก่อนดินอย่างเงี้ยขุดไม่ได้หรอก มันเป็นดาน จริงๆ ถ้าแปลงฝั่งตรงข้ามมันเป็นดินเดียวกัน
อันนี้ขุดได้สบาย
นี่ขุดได้สบาย โอ้ อันเนี้ยเกิดจากการที่ใช้ตัวลูกบอล
อ่ะ มาดูด้วยกันครับว่า
จะช่วยในส่วนของดินด้วยใช่ไหมคะ
ดินจะฟูครับ มันจะเป็นการเติมชีวิตให้กับดิน ดินจะฟูทั้งหมดเลย ยิ่งถ้ามันมีน้ำ มันกระจายได้หมด
ลุ้นเลยครับ ลุ้นแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว พี่น้องที่อยู่
นี่ไม่มีน้ำนะ ที่นี่ไม่มี
กำลังดู YouTube อยู่ครับ ลุ้นด้วยกันครับ ผมไม่ได้เซ็นนะครับ ตัวนี้สดๆ อ๋อ อันนี้มันแค่ 6 เดือนเศษๆ บ้านผมปลูกเป็นปีนะอาจารย์
เนี่ย
ครับ ต้นยังไม่ท่วมหัวนะ เป็นปีบ้านผมอะ
แค่หัวนี้หัวเดียวก็เกินโล
มันไม่ท่วม มันท่วมนะ เออ
ต้องเดียวกันดีเป้งหน่อย
เอาถึงสามชั้นเลยเด้อ
อันนี้พื้นที่ตรงนี้นะ ผมต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องที่ชมอยู่นะ
ต้นที่ยก
พื้นที่ตรงนี้เขาปลูกอ้อย
ที่เขาขโมยไป
เขาปลูกอ้อย ไม่สามารถที่จะปลูกอะไรไปต่อแล้วล่ะ พอดีท่านดร.พรชัยก็เลยแนะนำให้ปลูกมันสำปะหลัง
โอ้ อันนั้นหัวใหม่
แต่ต้นนี้ท่านดร.ว่าไม่ต่ำกว่า 16 โลครับ พี่น้องมาลุ้นด้วยกันนะครับ โอ้โห ดูเสื้อพี่เขาก็มหัศจรรย์แล้วครับ เกษตรกรแล้ว
เนี่ยมันยังแตกไปเรื่อย
อ้าว
ลักษณะอย่างที่เป็นเส้นลักษณะอย่างที่ผมบอกเนี้ย อย่างเวลาที่หัวมันมันเจออะไรที่แข็งๆ มันจะออกเป็นเส้นอย่างเงี้ย แล้วก็ไปออกเลื้อยใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันปลูกถี่ๆ อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะออกมาเป็นแค่
เป็นเส้นก่อน แล้วก็ไปเอาที่ดินมันหลวม
ใช่
เพราะอะไรคะอาจารย์ มันถึงเป็น
แสดงว่ารากมัน
มันชนกันน่ะ มันจะหยุดแหละ
รากมันคือหัวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ไปใช่ไหมคะ
อ๋อ รากยาวแค่ใดหัวเท่านั้น
ใช่ นี่มันลงไปลึกอีกนะเนี่ย อุ้ย มีอีกชั้น
โอ้ มันจะออกไปขีดหนึ่งนะพี่
มันต้องออกเป็นติ่งก่อน
ใช่ มันจะออกเป็นติ่งก่อน
โอ้
นี่หรือเปล่าที่ว่ามีเหตุผลว่าต้องปลูกเมตร 50 อะไร
ใช่ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ระยะห่างของต้นเนาะ
บ่
นี่มันเมตรเดียว
นี่เมตรหนึ่ง
อันนี้เมตร 50
ไม่ นี่
วันนี้มาหลายท่านครับ มาเป็นสักขีพยานในการก่นมันนะครับ หรือบ้านภาษาอะไรนะ
มัน
อ้าว แม่นบ่ ก่นมันนะครับ
โอ้ย
ฮะ
ถอนมัน ถอนมัน
เออ ถอน
แหวกดูบ่ได้
แหวกมันนะครับ นี่ท่านประธานแปลงใหญ่
มีขโมยพร้อมเด้ มีขโมย
ท่านประธานครับ แนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมคัมภีร์ สุวรรณศรีครับ ประธานแปลงใหญ่จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ นี่ท่าน
ประธานระดับเขตครับ
ท่านอะไรครับ ท่านทวีชัย พลธานี นี่ก็ท่านซีอีโอครับ ของจังหวัด นี่ท่านดร.พรชัยครับ คนหล่อๆ กว่าเพื่อนครับ
นี่ยิ้มเก่ง
แล้วก็พี่ชายสุดหล่อครับ นะครับ มาจากอุดรสยามชัยครับ นี่ก็คือท่านประธานออสครับ
ท่านออส
โอ้ มาด้วยกันหลายคนครับ นี่ค่ะท่านปอยฝ้ายนะครับ แล้วก็
มาลัยทอง
พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มีแต่ดีเจชื่อดังมากมายเลยครับ
เสียงพระ
นี่ก็พี่สาวครับ
มีดอะไรไม่รู้มาโชว์
พี่อะไรนี่
พ่อกลวย
หลวงพ่อกลวย โชว์ทำไมอะ ให้ก็ให้
ก็ให้ดูเป็นขวัญตา พระด็อกเตอร์ก็ได้เนาะ
โอ้ย ขวัญตาผมมีดีกว่านั้นเยอะแยะ
เดี๋ยวนั่งอยู่นะครับ ตอนนี้ทาง
เอามาโชว์อีก
กำลัง
เอามาโชว์ทำให้น้ำ
รอลุ้นนะครับ
โอ้
อันนี้ผมถ่ายสดๆ นะครับนี่
นี่ข้างล่าง
ถ่ายสดๆ
เรื่องรถชนกัน
มารอลุ้นครับ
ครับ
นั่งลงเก็บ
5 เดือน 6 เดือน
เก็บเศษไว้นะ มันสิเข้าออกขีดหนึ่งนี่
เอาปากออกเนี่ย มันเสียงบ่ชัด
ฮะ
มันว่าเสียงบ่ชัด
บ่
คนว่าเอาปากออกเนี่ย
โอ้ยยังมีพี่น้องอยู่ข้างใน อันนี้มัน 6 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง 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 มัน 6 เดือนเด้อ
สามชั้นแล้วครับ
โอ้
ใช่ มันมีสามชั้น ไม่ โดยปกติมันจะปลูกประมาณปีหนึ่ง แต่ถ้าพวกที่ปลูกตามไร่ข้าว ปลูกข้าวตามนาอย่างนั้นก็ 5-6 เดือน แต่พวกนั้นเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะไม่ได้ มันขายเป็นมันรวง แต่ถ้าขายมัน
ต้องครบ 12 เดือน
ถ้า 12 เดือนเนี่ย มันวัดกันที่แป้ง วันก่อนนู้นของที่บ้านอาจารย์บอก
ครับ
พี่
น้ำมันท่วม
สังเกตครับ
ก่อน 4 เดือน
ขนาดขุดลงหนึ่งชั้นนะครับ
ได้ 4 ตัน
วัดแป้งได้ 23 เปอร์เซ็นต์นะครับ
23
แค่ 4 เดือนบอก
โอ้ 23 เปอร์เซ็นต์
ครับ ขนาดมีเน่าด้วยนะอะไรนะ ยังได้ 4 ตันต่อไร่
น้ำท่วมมันเน่าครับ
โอ้
นี่ได้กู้ก่อน
รุ่นน้ำ
หลังซุ้มนี่ครับ
ค่าแป้ง 23 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสิครบ 11 เดือนมันถือว่า
ไร่หนึ่งได้ 4 ตัน
ร่วนซุยเลยเนาะ ขุดง่ายมากเลยอะ
อันนี้ยังแข็ง
ยังแข็ง นี่น้ำมันไม่มี
ตรงอาจารย์ตัวนี้ย้ำว่า
ข้างล่างอะไปไกล
ฮะ 6 เดือนนะครับ นี่ 6 เดือนเศษๆ บ่แม่นปีนะครับ
เนี่ยมันกำลังจะไปอยู่เนี่ย
สมมุติว่าฝนตกมื้ออื่นนี่มันเองไปนี่
มาอีก
ไปอีก
ยังไปอีกมันบ่
ใช่ ไปนี่มันเพิ่งจะ 6 เดือน มันยังมีอีก 5 เดือนนู่น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องเว้นระยะห่างให้ถูกต้องใช่ไหม
โอ้ย ข้างล่างก็มีเนาะ
ข้างล่างนี่ยังมีอีก
อีก 5 เดือน
นี่ 5 เดือนเนี่ยลำ
แม่น
ก็เนี่ย อันนี้เดี๋ยวใครอยากจะได้กิ่งพันธุ์ อันนี้ผมขายด้วย
อ๋อ
ขายอีกแล้ว
ขาย
ขายอีกแล้ว
เอ้า ระหว่างเอามันไปปลูกทั่วไปกับมันที่พัฒนาพันธุ์แล้ว ถามท่านดู แม่นบอก
ลำละกี่บาทคะอาจารย์
ผมขายถูกๆ คิด 3 บาท
3 บาท แล้วถ้าเกิดว่าหนึ่ง
ไปได้ ไปตัดได้ 1 ไร่ใช้แค่ 200 ลำ
200 ลำ
ใช่
200
เงินแค่นี้สำหรับการลงทุนการพัฒนาพันธุ์
ตีเป็นเงินจักบาท
600
เออ
600
อันนี้นะฮะ กอหนึ่งนี่นะ 3 บาท ไม่ใช่ลำเดียวนะ
ลำเดียว
ให้สิถอนอยู่บ่
บ่
ไม่ใช่ตอนนี้
มันบ่ทันครบ
ตอนที่จะขุดอ่ะ ตอนที่จะขุดอ่ะ ถึงจะทำ
อีก 5 เดือนไหมครับ
ประมาณนั้นนะฮะ น่าจะประมาณกุมภาหรือมีนา
เดี๋ยวนี้เขามีการควบคุมนะ ท่านดร ก็มีการควบคุมนำเข้าพวก
กิ่งพันธุ์บอก
เพราะว่ามันจะนำเชื้อโรคมา ถ้าเอามาจากนอกพื้นที่นะไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
เขามีกฎหมายออกมาควบคุมแล้ว การขนย้ายลำมันเนี่ยจะ
ผมว่าอยู่แค่แถวนี้ มันมาเห็นอย่างนี้ก็ซื้อหมดแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องไปไกลหรอก
อยู่ห้วยเม็ก ถ้าใครอยากได้ก็มาเอา
แต่ว่า
ลำข้างล่างยังมีอีก ข้างล่างก็ยังมี เออ
โอ้ เชื่อเลยเว้ย บัดนี้เห็นกับตาเนี่ย
ฮะ
เห็นกับตาเชื่อเหรอ
แม่นบ่
ไปดูข้างในในดิ ในในยิ่งกว่านี้อีก ไอ้นี่เวลานั่นมันแสงมันลง
อ๋อ เบิ่งแต่ลำต้น
ต้นแรก
เสียงมันไม่ค่อยลง
เบิ่งแต่ลำต้นก็แห้งนะ
มันไม่ได้
เนี่ย อุ้ย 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 โดนเปลือกมาแล้ว
พอแล้วมั้ง ช่างสมจิตพอแล้ว คงพอเข้าใจแล้วแหละ
ลองดูแปลง ลองดูอันอื่น
เออ พอแล้วครับ พอแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่าถ้ามันตายเนี่ยมันเสียดายเนาะ เออ
เพราะว่ามันจะไม่ได้อายุ
ข้างบนก็ได้ครับ
เออ เออ
มีแปลงห่างๆ เทียบ
ครับ ครับ
มันยัง พอแล้ว ยังอยู่
ผมว่าแค่นี้มันก็ไปประมาณ 10 กว่าโลแล้วครับ เพราะมันเบิดนี่
แม่นอยู่
ครับ
ครับผม
แม่น มันสงสารครับ มันก็มีชีวิตได้มันนี่ มันยังไม่ถึงเวลา
บ่มี
ฮะ
บ่มีหาบ่
บ่
มี ข้างบนก็ได้ครับ ข้างบนนั่นมีแปลงเปรียบเทียบกับของคนอื่นนะครับ แปลง
โอ้
เสี้ยว
โอเคครับ
ได้ เดี๋ยว
ไป ไป ขึ้นไป ย้าย เอ้า เกือบไปนี่
ถ้าเกิดยกบ่ขึ้นเนี่ย คือเอารถไปขวารถนี่เขามาดึงแม่ รถเกี่ยวคันใหญ่แม่
โอ้
ขอความร่วมมือเขาเนาะ มันก็ซอยกัน
นี่ ฮะ
เอารถไถใหญ่อะ เอารถ
ตลอดเวลาเหรอ
ไปลาก ของบ้านเมืองหลวงอายุนั่นละ นาลูกพูดเนี่ยเขามาลาก เพราะว่า
ท่านต้องตามลูกพี่
เออ
มาดเขาอะตลอดเวลา ดูมาดท่านนี่เลย ชุดนี้โอเค
แล้วเราเบ้าตาเนี่ยบัด
ปลูกไว้หลายๆ เนี่ย ดีหลาย
ที่บ่หลายที่ผม เขาไม่ปลูกหลาย เพราะว่าไร่นึงมันก็ได้ 30
มันไม่ยาก
ผมไม่ก็พอดอก